วันเนี้ยคุณลองหยิบดินในบ้านคุณสิ เอาไปวางไว้บนหิ้งพระก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะหยิบสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ขอโทษพระแม่ธรณีนะ
ค่ะ
ค่ะ
หยิบดินขึ้นไปเลยวางบนหิ้งพระแล้วขอโทษพระแม่ธรณีนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองคุณ
ค่ะ
จุด
เชื่อผมไหม
เทียนหนึ่งเล่ม
อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ
จุดเทียนหนึ่งเล่มใช่ไหมคะ
เคล็ดลับที่คนฟังอยู่เนี่ย เทียนไม่ต้องจุด เพราะมันเราไม่ได้ทำพิธี
กล่าว อ๋อกล่าวด้วย
อธิษฐานจิตอย่างเดียว
อันนี้คือ 104
วาจา กล่าวด้วยวาจาเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเอา
ค่ะ
หยิบดินเนี่ยแหละหยิบดินในบ้านเราเนี่ยแหละเอาไปวางไว้บนหิ้งพระ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะของศาสตร์ของชีวิตเลยนะ ที่ผมไม่อยากจะบอกใคร
ค่ะ
มีคนได้ยินก็แค่140กว่าคนเท่านั้น แค่นั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่ผมไม่อยากจะบอกใครก็เพราะว่า มีคนเชื่อและคนไม่เชื่อมีคนเกิดรุ่นใหม่เกิดรุ่นหลัง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าผมอยากจะรักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราไว้ไหม คือเด็กสมัยนี้เขาไม่เชื่อแล้ว หมดยุคแล้ว
อืมที่อาจารย์พูดหนูเห็นแม่ทำนะคะอาจารย์แม่หนูทำนะคะ แม่หนูเอาดินขึ้น
ครับอันนั้นคือเขาทำถูกแล้วครับเพราะว่าเป็นศาสตร์ของโบราณเขาถึงอยู่ได้เขาถึงเลี้ยงลูกเขาถึงเลี้ยงลูก10-20
ค่ะ
คนเขาถึงเลี้ยงได้สมัยเนี้ยเราเลี้ยงลูก5
ค่ะ
คนเลี้ยงได้ไหมนะ
ไม่ได้หรอกค่ะสามคนหนูก็จะไม่ได้